สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีสู่รายการอู้หวา Channel นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม GTAV นะครับผมก็ GTAV ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถเอ่อ Ford Ranger Raptor นะครับผู้ชมนะอ่ะก็เหมือนจะมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะในช่องผมนั่นเองนะว่าแบบเอออยากให้ลองแบบรีวิวรถ Ford Ranger Raptor อ่าแบบเป็นในสไตล์แบบออฟออฟโรดใช่ไหมเออแบบออฟโรดอ่ะแบบขี่ลุยๆอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะผมก็เอามาในเป็นเอ่อ Ford Ranger Raptor ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะอ่าในช่องของผมนะผมก็เหมือนผมจะเคยทำอยู่นะครับเป็น Ford Ranger นี่แหละเป็น สองพัน เท่าไหร่วะ สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ นี่แหละผมก็ลืมเหมือนกันเออแต่ว่ามันมันไม่ใช่ Raptor นะมันเป็น Ford Ford Ranger หรือว่ามัน Raptor เหมือนกันนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เออโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับรถรถสไตล์ออฟโรดมันก็จะใหญ่ๆเนาะใหญ่ๆสูงๆแล้วก็มีไอ้เหล็กเนี่ยข้างในอ่ะกันแบบเวลารถคว่ำอะไรเงี้ยเออประมาณนี้เลยเนี่ยข้างหน้าก็จะเขียนคำว่า Ford นะฮะโอเคโดยรวมๆแล้วที่ผมลง mod มาเนี่ยคือมันก็สไตล์การขี่มันก็โอเคอยู่นะแล้วก็แบบแรงด้วยนะแบบเดิมๆนะแรงแรงจริงท่านผู้ชมแรงจริงผมบอกเลยว่าแรงแล้วก็ภายในโคตรสวยผมบอกเลย texture มันโคตรสวยผมบอกเลยเออโอเคมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในมันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะไหนข้างในมาดูดิอ่ะเข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่ดูดิแบบเหล็กแล้วก็เบาะมันโคตรชัดเลยฮะแบบมันชัดมากๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นกับ mod เอ่อ ReShade ผมหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันชัดนะท่านผู้ชมดูดิมันสวยมากเลยเนี่ยเข็มไมล์อะไรแบบก็โอเคมากเลยฮะเนี่ยก็มีโลโก้ Ford แล้วก็แบบรายละเอียดต่างๆพวกแบบประตูที่เปิดประตูแล้วก็กระจกแล้วก็แบบไอ้ที่แบบกันรถคว่ำอ่ะมันไม่ใช่ว่าการรถคว่ำดิเวลารถคว่ำเราถึงจะไม่แบบเจ็บอะไรแบบนี้ไหมอ่ะก็แบบนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยสำหรับภายในมันนะก็เข็มไมล์ก็ขึ้นหมดเลยนะฮะเข็มไมล์ก็ขึ้นหมดเลยสามารถใช้ได้หมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องมันเลยแล้วกันเนาะตัวเครื่องมันของคันนี้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะเอ่อตัวเครื่องตัวเครื่องตัวเครื่องที่มาที่ดอนะฮะโอเคก็เปิดหมดเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวนะเอ่อทำไมเครื่องมันไม่เปิดวะอืมมันเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะมันไม่เปิดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหรือมันไม่มีเครื่องวะเฮ้ยไม่น่าใช่มั้งไหนลองใช้นี่บินดูดิไหนอ๋อคือมันมีตัวเครื่องฮะแต่ว่ามันไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้เออเนี่ยมันไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันก็ไม่มีแบบสีหรือว่าแบบสีอะไรแบบค่อนข้างที่จะเยอะไม่ไม่ค่อยเยอะฮะมันก็จะเป็นสีดำล้วนเลยอ่าไม่สามารถเปิดเปิดเปิดกระโปรงหน้ารถได้นะฮะอ่าก็เป็นประมาณนี้เลยฮะกับ Ford ก็ถือว่าเขาทำมาได้ชัดดีนะฮะเนี่ยพวกฟงพวกฟอนต์อะไรก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะโอเคมาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขี่ดูสักนิดนึงนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวออกไปจับพวกรถเยอะๆนี่ดิ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองขี่ขี่ดูนะฮะอ่ะเห็นไหมนะสไตล์การขี่ที่ผมกำลังขี่อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยมันก็โอเคนะฮะอ่าเลี้ยวมันก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็สไตล์การขี่แบบอยู่ในโหมดบุคคลที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะนี่ แล้วก็การจับพวงมาลัยของพี่เทเวอร์เราก็ถือว่า smooth ดีนะฮะเออใช่ไหมโอ้โห <laughs> เนี่ยก็ถือว่าแบบจับตรงนะฮะท่านผู้ชมจับแบบเต็มมือพอดีเลยฮะอ่าแบบมันไม่มันไม่ bug แบบจับไม่เต็มนะฮะอ่าสำหรับประมาณนี้เลยแต่ว่าล้อพวกล้อพวกยางมันเนี่ยผมจะเปลี่ยนเหมือนกันนะผมจะเปลี่ยนเอาเป็นแบบออฟโรดไปเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าแบบเดิมๆมันก็สวยฮะแต่ว่าแบบจะเปลี่ยนละกันเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านช่างอันกันเลยดีกว่าร้านช่างอันเนี่ยคือมีเต็มเอ่อลอสซานโตสเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้บ้างนะเราจะแทบจะไม่มาเลยเอ๊ะมาแล้วนี่หว่าตรงนี้ตรงนี้เคยมาอยู่ฮะเราแทบจะไปร้านซ่อมรถน่าจะทุกร้านแล้วมั้งเนี่ย เออน่าจะทุกร้านแล้วโอเคเลือกมาสักร้านเนี่ยเอาเป็นร้านแถวบ้านเอ่อไมเคิลก็ได้ฮะโอเคเราจะ teleport ไปกันเลยดีกว่าผมว่ามันน่าจะไปโผล่อยู่บนหลังคาร้านเขาแน่นอนเลยนั่น <laughs> เห็นไหม <laughs> เออโผล่บนหลังคาร้านเขาจริงๆด้วยฮะอ่าดีนะยังลงมาสวยอยู่โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าอ่าสามารถแต่งได้นะยังไม่รู้นะว่าของแต่งมันเท่าไหร่นะ อ่าโอเคเข้ามาสวัสดีช่างอันขอแบบจัดเต็มเลยนะช่างอันโอเคแค่มีสิบสองชิ้นนะฮะโอเคก็ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรฮะน้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ engine เอาใส่เต็มที่เลยนะฮะ โอเคในส่วนนี้ก็เป็นแสงแต่เราไม่เอานะฮะไฟซีนอนใส่เข้าไปแล้วก็ไฟใต้ท้องรถมีหรือเปล่าอ๋อมีฮะ ไฟใต้ท้องรถมีโอเคใส่เอาไม่สามารถซื้อได้ไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่ซื้อฮะอ่าแล้วก็อ่ามันไม่สามารถซื้อได้มันบอกว่า cannot this item เหมือนมันแบบ ซื้อของในนี้ไม่ได้หรืออ๋อหรือว่าเงินหมดเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เงินหมดเหรอ ชิบหายละ จริงๆด้วยท่านผู้ชมดูดิตังผมเหลือร้อยร้อยสิบหกบาท <laughs> โอ้ยชิบหายเอ้ยใช้เงินจนแบบจนหมดน่ะ เออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแต่งในเมนูเอาก็ได้นะเรามาแต่งในเมนูเอาก็ได้ฮะเมนูก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่งไม่เสียตังค์ด้วยนะประเด็นอันนี้เราก็อัปเกรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราถึงอันไหนนะ อ่าอันนี้โอเคมาแล้วก็ใส่เป็นโหลดต่ำให้เลยนะฮะอันนี้ก็ใส่เต็มที่แล้วแล้วก็สีเออเดี๋ยวเรามาดูในสีนะฮะ สีในวันนี้เราจะเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสีในแบบ ขาวๆไหมผมว่าสีขาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะในสีขาวอยู่ไหนวะไว้ไว้น่าจะอยู่แถวข้างล่างหรือเปล่า อ่ะนี่ไงอ่ะประมาณนี้เฮ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะสีขาวแบบโทนสว่างหน่อยอ่ะอ่าเนี่ยผมเป็นคนชอบที่แบบสีโทนสว่างแล้วก็แบบในแนวโทนมืดๆนะฮะ เออโอเคในพวกนี้ล่ะ อันนี้อ๋อมันเป็นมันไม่ใช่ฮะ เออเดี๋ยวเราเอากลับไปเป็นสีเดิมของเราฮะเอาเป็นสีประมาณนี้แล้วกัน โอเคแล้วอันนี้เด อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่มันไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนในส่วนไหนนะตรงนี้อ่ะติ๊กติ๊กไปเถอะฮะ <laughs> เออโอเคแล้วในส่วนนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแล้วก็ ช่างมันนะฮะโอเคต่อไปคือ อันนี้น่าจะเป็น ความสว่างไหมหรือว่าอะไร โอ้โห อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ไฟ ไฟฮะ ไฟใต้ท้องรถ โอเค ไหน เราจะเอามาให้หมดเลยฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเลย ในสีเนี้ย เดี๋ยวเราจะเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสีแดงฮะ อ่า เอาเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไป door ก็ยังไม่ ก็เปิดได้แค่นี้แหละฮะ อ่า แล้วปิด ปิดไปฮะ ปิดไป โอเค ต่อไป Windows Windows นี้คืออะไรเอ่ย น่าจะความสว่างไหม หรือว่าไม่ ไม่ใช่ฮะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ และอันนี้แหละคืออะไร อันนี้ไม่สามารถเข้ามาเข้าได้ โอเค แล้วนี่ล่ะ เฮ้ย มันมีของแต่งเพิ่มเติมด้วย ข้างหลังเนี่ย เห็นไหม อ่า เนี่ยของแต่งเพิ่มเติมมัน ถ้าเราจะเอาออกก็เอาออกได้ฮะ เนี่ยพวกนี้ถ้าเอาออกหมดเป็นไง อ๋อ ถ้าออกหมดมันก็จะปิดฝากระโปรงด้วย อ๋อ แต่เราจะใส่อันนี้ด้วยนะ เนี่ย อันนี้คือป้ายแบบ Raptor นะ แล้วก็จะใส่เหล็กข้างในด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ เป็น เป็นบางโคน บางโคน เนี่ยมันจะเป็นบางโคนตรงเนี้ย เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเหล็กมันหาย อ่า เหล็กตัวนี้ใช่ไหม แล้วต่อไปเราจะเอายังไงดี อ๋อ เอาเป็นยังไงดี เอาแบบนี้ไหม แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แบบในสไตล์รถแบบลุยๆนะแบบ ถ้ายางแตกตรงไหนก็คือเปลี่ยนตรงนั้นเลย เออ โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ โอเค แล้วก็ใส่เทอร์โบไปเนาะ แล้วก็อันนี้คือเราจะเปลี่ยนดีไหม ไม่เปลี่ยนนะ เอาเป็น default มาเลย แต่ว่าเราจะเปลี่ยน top speed ไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ ละกันนะฮะ อ่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ว่าแต่ล้อเนี่ย ล้อมันอยู่ส่วนไหนวะล้อ อ๋อ นี่ไงผมเห็นล้อละ ก็คือตรงนี้นะ นี่ไง ออฟโรด นี่ไง นี่ไง ออฟโรด ออฟโรด โอเค เอาเป็นออฟโรดยังไงดี อืม เป็นออฟโรดวงล้อแบบ แบบ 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 เออ ผมว่าวงล้อแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะ เอาเป็นวงล้อนี้เลยละกันเนาะ โอเค ต่อไปอะไร color อะ สีใส่สีใช่ไหม เอาเป็นสีดำฮะ เราจะเป็นในโทนสีดำ อ่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรถ Ford Ranger Raptor สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผม โอเค ก็ถือว่าแต่งออกมานี่สวยนะ สีขาวเลย เอาแบบรถแบบดูแบบเปื้อน เปื้อน เปื้อน เปื้อนง่ายเลยดูทรงละ เนี่ย เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เร็ว เร็วกว่าเดิมด้วยเนี่ย มันพุ่งด้วยฮะ เออ เห็นเป็นรถ เอ่อ ออฟโรดแต่งซิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่รถแต่งซิ่งที่เป็นรถในแนวออฟโรดใช่ไหมฮะ เราจะมาขี่ในพื้นถนนที่มันแบบไม่ใช่ดินไม่ใช่ทราย ไม่ใช่แบบพวกหญ้าพวกอะไรนี่มันไม่คือ มันไม่เหมือนใช่ไหมท่านผู้ชม เราควรที่จะไปขี่บนภูเขาเว้ยท่านผู้ชม เออ เราควรที่จะไปขี่ตรงนั้นเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปขี่ตรงไหนดี มันจะต้องเป็นที่ลุยๆหน่อยฮะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตรงนี้เลยละกัน ที่ ที่ ที่ผมชอบมามากที่สุดเลย ก็จะเป็นจะประมาณแถวๆเนี่ยแหละฮะ ประมาณแถวๆนี้แหละ อยู่ตรงไหนสักที่นี่แหละ เออ เราจะ teleport ไปดูนะฮะ โอเค เอ้า อันนี้มันในอุโมงค์นี่หว่า อ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ วันนี้เราจะมาขี่ขึ้นเขาดูนะครับผมนะว่ามันจะสามารถขี่ได้ง่ายหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็หลังจากนี้ผมจะทำคลิปเป็น insert เพลงแล้วกันเนาะ มันถึงจะแบบไม่ได้แบบน่าเบื่อเกินไปเนาะ ฟังเพลงชิวๆไปเลยนะครับผมในการรีวิวในครั้งนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ขึ้นไปสุดยอดยอดสุดบนภูเขานั้นเลยนะครับผม โอเคไป อ่ะ ก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมลืมปรับสภาพอากาศนะ ปรับให้มันแบบ เข้าด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลยเนี่ย แบบสไตล์แบบขี่แบบปีนเขาแล้วก็มีฝนตกด้วยฮะ อ่ะ ไปกันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับผมก็อาถ้าเกิดใครอยากได้มอดคันนี้หรือว่าอยากจะเอาไปลงเล่นนะครับผมผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเผื่อมีใครสนใจที่อยากเอามันไปเล่นเนาะอ่ะก็โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Ford คันนี้นะครับเกิดแบบมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับผมนะโอเคก็ถ้าเกิดใครที่ยังลงเอ่อผมจะพูดว่าอะไรไงล่ะถ้าใครยังไม่สามารถลงมอด รถใน GTAV ได้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมสอนลง mod ไว้ให้นะครับผมนะผมก็จะสอน ไปแล้วนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม see you again นะครับบ๊ายบาย